掴みかけた夢のかけら、変わらないものを追ってる僕らは憧れを空に浮かべて、疲れ果てた時の中でも変わらないもの探すコンパスでいつまでも持っていれるから。
ไหมฮะ ดูท่าเดินแล้วก่อนกวนตีนดีจริงๆ <laughs> โอเค สุดมึงข้ามน้ำไหมเนี่ยเดินลงน้ำเลยสัตว์ เมื่อกี้เหมือนกูเห็นหิ่งห้อย ไอ้ที่ทำไมเขาเดินกูส้นตีนยังวะ ดูเขาเดินดิอะ นายต้องไปทางนี้อย่างเดียวนะไม่งั้นน้ำนายจะจมน้ำตายห่าเลย ไปไหนไอ้สัตว์ ไปยังไงอะ นำกูไปหน่อยดิไปไงอะ โอ้มึงวิ่งเถอะไอ้สัตว์ดูมึงเดินกูส้นตีนยิง ตีที่อะไรเนี่ยเอาดูเดินดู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 เดินโอ้โห โหไม่มีเสียงน้ำเลยทำไมกูเดินมีเสียงน้ำด้วย โหนายแม่งโคตรล็อกอะเดินไม่มีเสียงน้ำ โอ้โหดูท่าเขาเดินซะก่อน ไม่เก่งจริงทำไม่ได้นะครับอ๋อเดินไป ตามอย่างนี้เฮ้ย เหมือนมีใครยิงกันเฮ้ยยิงกันแล้ว ยิงกันแล้วเอ้ยน่านะศัตรูนะสีแดงๆในแผนที่นะฮะ ข้ามฝั่งมาแล้ว ยิงกูเหรอยิงกูเหรอยิงกูเหรอ ปึ๊บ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  ไป ยิงเพื่อนกูเหรอยิงเพื่อนกูเหรอไม่ได้น้อง โอเค ปืนมันโอ้โหปืนมันดีกว่าเราเยอะ <laughs> ปืนมันเถอะ ปืนเรานี่ยิงแล้วชักโอ้โหยิงแล้วโอ้ย ใครยิงกู ใครยิงกู เออเอ้า เอ้า <laughs> โดนแม่งเอาปืนตีตายเลย เพลินเพลินขอโทษนะขอโทษนะ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ อึ๊บงาโอเค เฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ฮึบเอาชิบหายเอ้ยเอาเอาเอ้ยเอาติดติดดึงออกยัดไม้ไม่เป็นไร เก็บปืนมันเถอะเก็บปืนเรานี่กะโหลกกะลาหมาไม่แดกอ่าปืนนี้ปืนนี้ปืนนี้ยาวดี ยิงกูเหรอไอ้สัตว์กูจำมึงได้มึงโอ้โหเร็วมาก โหปืนนี้ดีนะ อ่าโอเคนั่นเนี่ยไม่รู้ตัวนะว่าเราอยู่ตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้ เฮ้ยมันมาอะไรอะไรของมึง โอ้ยิงกูเหรอ ยิงกูเหรอยิงกูเหรอ อึ๊บโอ้เอาเอาเอาติดติดติด นี่ยิงให้ดู ไอ้กดเร็วเกินโอ้เลือดเลือด แอบก่อนแอบก่อน เข้าไปแอบก่อนโอ้โหนี่มันกลางเต็นท์นะไอสัตว์แล้วจะนอนไงเนี่ยเต็นท์มึง เฮ้ย มันจะยิงกูเหรอมันจะยิงกูเหรอ โอเคมาทางนี้นะครับ ใครยิงกันวะไอสัตว์เอ๊ะทำไมเราถึงไม่ไปกับเพื่อนเอาเร็วเกิน เป็นกระสุนเร็วกว่าปืนนี้ อ่าพวกเรานี่ว่ะ เออปืนนี้เป็นกระสุนเร็วดีนี่ อ๋อเออที่เราอัพไปนั่นด้วยนี่นา ลองยิงป้างแก๊กแก๊ก อึ๊บ อุ้ยเร็วเกินเฮีย โอเคเอาเพื่อนเรา เป็นไรเราบุกคนเดียวก็ได้เราไม่เคยกลัวอยู่แล้ว อีกเจ็ดสิบห้าสิบเมตรเนี่ยอีกสี่สิบเมตรสามสิบ เออ
Get in the trees! There's Rebs heading down the road.
อ้าวเฮ้ยอะไร อะไร นี่คือใครเพื่อนเราปะเออเพื่อนเรานะ นี่ประเทศเฮียอะไรเนี่ยใส่เสื้อสีอย่างงี้เนี่ย
That was a close one, boys.
เนียนโอ้โหแม่งเยอะไม่ไหว
Sure was. Look at all them Rebs.
เนียนก่อนเนียนก่อนเนีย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 น อ่ากูไม่อยากเนียนกับพวกมึงว่ะกูอยากยิงอ่ะ ต้องรอให้ศัตรูผ่านไปก่อนนะฮะ โอเคพอมันผ่านไปก่อน โอ้ย
Imagine what had happened if one of you idiots gave us
Image
Shut your pie hole, we'll find out.
what what happen เออโอเค พอเข้าใจพอเข้าใจ นี่ปืนวิเทของมึงเยอะโอ้ดูดูนี่นี่คนนี้นี่หน้าโหดนี่หน้าโหด ที่นี่สปาร์ต้าเนี่ยโอ้นี่ปืนมึงเหรอเนี่ย ขอปืนแบบเดียวกับเรานะฮะ นี่ปืนกากๆนะที่ต้องยิงแล้วต้องยัดนะฮะ นี่ปืน อะไร
Okay, it's safe to slip by now.
นี่ปืนอะไรเอาปืนแบบเรานะฮะ ไปหมดแล้ว
Let's head down the road some and
ไปหมดแล้ว
pick up a path heading north through the woods.
ตาม เรามา มันไปหมดแล้วนะฮะแล้วก็วิ่งไปนะฮะไม่ต้องอืมอย่าขวางทางกูดิ วิ่งไปนะครับโอเค
Careful now, there's a Reb signaling beacon up ahead.
อะไรซิ่งซิ่งเฮียอะไร อ๋อขึ้นมาข้าง บน
You know, we could just slip up the hill there on the right.
เออ ป้างกากากป้างกากากป้างกากากป้างป้าง ป้างกากากป้าง
Them Rebs were worth the price of killing.
ขอบคุณมากเพื่อน ที่นายช่วยฉัน ฉันขอบคุณนายผู้ไม้มากเลย อ๋อเข้าใจเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจแล้วว่าปืนนี้ทำไมมันถึงเปลี่ยนกระสุนเร็ว อ๋อถ้ามันมีนัดเดียวจะเปลี่ยนแป๊บเดียวนะฮะเพราะว่ามันเป็นแบบประมาณว่ายัดกระสุนใส่อะไรอย่างนี้มันไม่ใช่แบบว่า ยิงแล้ว สาดแบบว่าใส่ทั้งแม็กอะไรอย่างนี้จะใส่ทีละนัดนะฮะ
Slow up, boys.
โอเคขึ้นมาข้างบนแล้วทำไงต่อ
Holy crap, look at that.
Holy crap look at that
Now, let's try and do this quietly.
quietly
Well, no other way but through. Well, there's no telling how many more are heading down that road.
ไปไหนต่อ จ๊ะ คนอย่างกูนี่น่าจะ quiet มันคิดแต่มันคิดคิดมันคิดผิดไปแล้วน้อง คนอย่างกูรู้จักคำว่าเงียบเว้ย นะเห็นปะไม่ทันเงียบแล้วแม่งเห็นกูละ <laughs> น่ะเห็นไหม ไม่ทันเงียบเลยสัตว์มึงยิงแล้วอ่ะ อืมเปิดเพลงเปิดเพลง เปิดเพลงทำไมเปิดเพลงทำไม อึ๊บ โอ้มีน้ำมีน้ำโอ้เย็นเย็น เย็นกายสบายใจ อ๋อไอ้ที่นี่ไฟไหม้อ่ะยังไม่ตายไม่ตายเหรอ อ่าโอเคเราปาอุ้ยนั่นไงเราต้องฆ่า ไอ้เหี้ยนั่นอึ๊บอย่าหนีกูโดนแล้วโดนแล้ว เฮ้ยใครยิงกูวะเอ้ยอย่ายิงกูดิ อ๋อไอ้เหี้ยนี่ยิงกูไอ้สัตว์ พ่อเป็นซามูไรอ่ะถือดาบอ่ะถือดาบไอ้สัตว์ ปืนอะไรอ่ะ อ๋อปืนในนั่นเรานะแบบที่เราใช้ โหแดงแดงแดงแรงฤทธิ์เลย ฮึบโยนขึ้นไป โดนไปซะน้อง อ๋อปืนพกนี้นะที่มันใช้ยิงเราเฮ้ยปืนอะไรอ่ะ เห็ดเป็ดเห็ดเป็ด sniper rifle นี่นะ เยี่ยมมาก อุ้ยเพื่อนเรานี่นะโอ้โห sniper ยิงแล้วใส่โอ้โห โอ้โหทำไม snipe มันกากากอย่างนี้ ไปไหนต่ออ๋อไปตรงนู้นจุดดำไปจุดดำ ปืนที่อะไรโอ้ปืนเต็มเลย ปืนเต็มเลยไม่เอา เยี่ยมมาก นายวิ่งไปเร็วทุกคนวิ่งไปอ๋อตอนแรกผมก็นึกว่าปืนที่อะไรนะที่มันพันๆไว้อ๋อ
Felt half empty.
มันก็คือปืนเอ่อ
Yeah, I got a feeling there's more Rebs around here somewheres.
เฮ้ยอะไร เขื่อน บ้านอ๋อบ้านผมนึกว่าเขื่อน ฮะ
Well, I'll be damned. Them Reb bastards ransacked the
เออ นะแบะโอ้ตามกู ไม่ทันเลยอ่ะกูเร็วกว่า
Now's as good a chance as any to slip through.
ไปไล่ข้าวโพดเนี่ยฮะ เฮ้ยนั่น
Quick, in the field. There's too many Rebs on the prowl.
ไปแดกไป
Getting us mustered out.
ต้องโดนนะ เออโอเค โอเค ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนส้นตีนมากปืนเหี้ยอะไรเนี่ยยิงไม่โดน เออเออ อย่ายิงกูอย่ายิงกูเออ เอออย่ายิงกู ทุกคนยิงมันยิงมันจะหนีเหรอไอสัตว์จะหนีเหรอจะหนีเหรอ แก๊ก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  ปึ๊บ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 เสร็จ โอ้ย เฮ้ยแดกโดนแดกไปตัวหนึ่ง เฮ้ยเอาลูกเขียวๆมา ปาใส่มัน ปาใส่มันเร็วปาใส่มันดิปาใส่มัน ฮึบโอเค โอ้แดงแดงแดง ไม่ใช่แดงใบเล่นะแดงเฉย This is a book โอเค ปึ๊บ โดนไปซะน้องน้องอย่าหนีน้องโอ้น้องหนีไม่ทันหรอกน้อง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง กลับมาดิเร็วกลับมาสักลูกนึงเร็ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค ฮึบ โดนแดกไปน้องอ้าว เป็นเหี้ยอะไรเอาหมดแรงหมดแรง ช่างมันนะ หมดแรง
One bloodthirsty
<laughs> วิ่งมาเต็มที่เลยหมดแรงหมดแรง
Come on, we can head up to the manor now.
ไปไหนต่อ ไปไหนต่อกดแท็บดูโอ้โห ให้กูไปแต่ละที่นี่ใกล้ๆกันทั้งนั้นเลย โอเคนะไปต่อนะครับ เมื่อยคอ
There's a bunch of Rebs up there.
Damn เดจิบานชัน บ่น เฮียอะไร
Best be careful sneaking up there.
วิ่งไปข้างบนนะครับ วิ่งวิ่งวิ่งเหนื่อยเหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
Well, boys, looks like more blood to spill.
โอ้ ไม่ได้นะครับเหลืออยู่กี่ลูก เหลือสามลูก เชี่ย เชี่ยแล้วอึ๊บนี่โดนแดกไป โดนอีกลูกนึงโอเคกูเก็บก่อน ดูดูดูมือดูมือดูมือ ป้างแกกแกกป้างแกกแกก ป้างแกกแกก ป้างโอ้โหเยอะเยอะเยอะไปเปล่า โอ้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 แดงแดง แดงอึ๊บกึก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  ชึกชึกอืม ต้องอย่าอย่าให้มันตายนะต้องยิงขามันพอนะ เพราะว่าผมเคยลองยิงแม่งตายแล้วนะฮะผมปรากฏว่าไอ้พวกที่มันเออไอ้พวกที่มันพาเรามาจากอนาคตนะฮะที่มันให้เราย้อนอดีตมาอย่างเงี้ยแม่งมาไล่ยิงเราจนตายเลย แบบเหี้ยมากแบบ <laughs> เออเออ แล้วปืนมันเราสู้ไม่ได้ด้วยนะ เออใส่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 เข้าไปเออตายเลยเฮียเราอุตส่าห์เล่น มันตายบ่อยมากเลยด่านนี้ ตั้งใจตั้งใจ
Well, boys, looks like more blood to spill.
ตั้งใจ ตั้งใจตั้งใจยิงไอ้สัตว์ อืม ตั้งใจยิงแล้วตั้งใจยิง น้องน้องอย่าน้องอย่าอย่า พี่บอกให้น้องล้มก็น้องก็ต้องล้ม น้องล้มไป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  น้องล้มไปน้องล้มไปน้องล้มไปน้องน้องล้มน้องล้ม น้องล้มน้องล้มน้องล้ม น้องล้ม เป็นแม็กก่อนเป็นแม็กโอใส่กระสุนเยอะมากกึกกึกกึก อึบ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 จึกฉึก หนีอย่าน้องน้องอย่าหนีพี่ น้องอย่าหนีพี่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  โอเคไปไหนต่อเอ้ยอย่ายิงกูโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วเออ อ๋อเฮียนี่เฮียนี่เฮียนี่ อ่าโอเคยิงขามันพอ โอ้ยมันแดงบ่อยยังวะ ชุดกงชุดเกราะไม่ใส่เลยเหรอเฮียเอ้ย Sniper Rifle นี่อ่ะฮะ โอ้ใส่กระสุนกึ๊บโอเค อืมซูมได้ไหมเนี่ยอ๋อ ปัง ชิกชิกกิ๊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 กอ่าโอเค อะไรด่าพ่อกูเหรอ ป้างกะกักป้างกะกักป้างกะกักก้างกะกัก แอบอะไรแอบอะไรแอบอะไรอ่าโอเคใส่กระสุนใส่กระสุน อืมโอเคโอเค โอเคโอเคไงล่ะไงล่ะ เกินเชี่ยติด เชี่ยเอ้ย เออติดติด ใครเผาบ้านพวกมึงกันเนี่ยอ๋อ
Boys, come on back and take a look at this.
เข้าไปข้างหลังบ้านนะฮะ ข้างหลังบ้าน The Musical นะฮะ อ่ะตรงนี้
Will you look at that, boys?
แล้วไงต่อ สับปะรดสวนผึ้ง <laughs> รถมันขายสับปะรดนะฮะ
Report this, boys.
ไงต่ออ๋อ
I think our camp's just to the west and over the river.
อ๋อนี่ไฟไหม้นะจุดไฟนะ
Let's move out! No time to waste!
เฮ้ย ตะโกนดิสัตว์กูกลัว ไปนะโอ้ไปทางนู้นต่อ ไม่เป็นไรทางเราไปเยอะ เฮ้ยเยอะเยอะไปเปล่า Come on เมียใครเมียมึง แดดระเบิดนะน้อง
Sounds like a rhubarb happening up ahead.
แดดระเบิดไประเบิดระเบิดไม่เอามาไอสัตว์ลืมเอามาเหรอ เดี๋ยวยิงเฮียนี่ก่อนหัวแตกหัวแตกปังอ้าว เอาปืนแม่งโคตรกากเลยเฮียเล็งหัวเต็มเต็มยิงไม่โดน ยืนทำอะไรยืนทำอะไรน้องเอาตายตายกลางน้ำ <laughs> ตายกลางน้ำดับอนาถเขาเรียกว่าดับอนาถหมดแรงเลยมึงหมดเอ้ยโดนยิงแล้วไอ้เหี้ยใครยิงกูวะ แอบก่อนอึ๊บ อ๋อรู้แล้วโอเคไปเอาไปแดกลูกนึง โยนเกินโยนเกิน เอ้ยมันคือลูกอะไรอ่ะ อย่านะ อย่าแอะ หมดแรง เหลือสองลูกสุดท้าย ตัวลิมปิกแมนโอเคเราต้องเราต้องฝ่า ฝ่านรกดงเดินนนนนนนตีนนะฮะ โอเคเฮ้ยชิบหายแล้วสะพาน สะพานหักทำยังไงดีสะพานขาด มีไอ้เคไหมเนี่ย จมน้ำไม่จมไม่จมโชคดีไป
Main camp is west of here.
Man's cap the ball in head
Let's get a move on, boys. No sense in wasting time.
Move to อันที่อะไรแคมป์เนี่ย กลับไปที่อะไรแคมป์แคมป์เนี่ยแหละฮะโอ้โหแคมป์มึงอยู่ไกลมากมึงเข้าใจไหมรู้มึงรู้ไหมว่าแคมป์มึงอยู่ไกลมากไม่เป็นไรเราวิ่งต่อไปต้องมีความหวังรออยู่นี่ดูวิ่งง่าวิ่งถือแผนที่เก่งมากไอสัตว์ดูท่าดูท่าเฮ้ยมีศัตรูอยู่ทาง
You hear that up ahead?
แปดเอ้ยสิบเอ็ดนาฬิกา
You hear that up ahead?
โอ้โห
No doubt some rebels
เบอร์ไปเด็กแงแต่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 โอ้เอาไปลูกหนึ่งนะน้องจะกลับมาทำเฮียอะไรก็ปาเข้าไปหามันเดเอาไปกินน้องเอ้ยอะไรอ่ะยิงขาให้ล้มยิงขาให้ล้มต้องยิงขาให้ล้มโอ้โหให้เยอะว่ะเฮ้ยเออแอบแอบแอบอย่ายิงกูอย่าเพิ่งยิงกูแอบก่อนโอ้ยแอบก่อนไอ้เหี้ยมันเยอะอย่างงี้วะเนี่ยแล้วปืนเราก็ปืนเก่งเหลือเกินเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เว้ยไม่เอาไม่กล้าเดี๋ยวตายไม่คุ้มนายอย่าฆ่าเขานะนายแค่ฆ่าเขาล้มพอเอาเอาเอาอ๋อเราเราห้ามฆ่าเอาง่ายๆเหรออะไรอ่ะตีกันไปตีกันมาไปเลย <laughs> ไปนรกเลยโอเคยิงเขาได้อ่าโอเคกึกกึกโอเคครบแล้วไปต่อพวกเราวิ่งตามมาเร็วทุกคนอย่ายอมแพ้โอ้ย
We've got a long way to go, friend.
นั่นไงเห็นไฟแล้วพวกเราหรือพวกมันวะพวกเรานี่นะทุกคนเรากลับมาแล้วเรากลับมาแล้วครับนาย
Way to get Jedi, my friend.
เอออ๋อนี่คือแคมป์ อีกแคมป์หนึ่ง
We're almost there, boys.
ซึ่งแคมป์แม่งอยู่กันไกลโพ้นมากโอเคนะแล้วก็ไปหาวิ่งไปเรื่อยๆนะไม่รู้ไปหาใครเจ็ดสิบอีกเจ็ดสิบกว่าเมตรนะโอ้โหแม่งตั้ง แคมป์กันนะ
Good job, men. I suggest you get rest.
กูจ้านายเก่งมากเลยที่นายมา ถึงนี่ได้
People, we're gonna have a long day tomorrow.
โอ้เก่งอยู่แล้วเราไม่ต้องชมหรอกว่าเราเก่งอยู่แล้วกูเข้าไปไหนเนี่ยไอสัตว์ลึกชิบหายเลยโอเคอ๋อไปทางนู้นนะมาทางนี้นะมันจะมีอะไรวะมันคืออะไรเอาทางกลับบ้านแป้งแก๊กแก๊กอึ๊บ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 กึกกึกกิ๊กกิ๊กแป้งแก๊กแก๊กอึ๊กกึกกึกกิ๊กกิ๊กกิ๊กเคผ่านแล้วผ่านสองด่านแล้วเอ้ยอ๋ออ๋อตรวจคุยละ
Your report is correct, Dexter. There was just too much land to cover and the Confederate presence was much too strong in the area.
ขอบคุณที่ นายช่วยได้อีกแล้วนะ จ๊ะ นาย นี่เก่งจริงเลยโอเค พอเหอะสำหรับวัน
We knew it was a long shot to find a Welsh in the middle of the night.
นี้สวัสดีครับ